สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง อากินข้าวกับยายเพชรเด้อค่ะเด้ออากินข้าวค่ะพี่น้อง เอามื้อนี้หุงข้าวกินพี่น้อง กินอาหารจานเดียวเนาะพี่น้องเนาะ กินอาหารจานเดียวจานด่วน ผัดแตงพี่น้อง ผัดแตงใส่หมู แซ่บอยู่แต่ละพี่น้อง อันจักไผผัดเนาะคือแซ่บแต่ <laughs> เมื่อพี่น้องก็ เอามากินข้าวนำยายเพชร มื้อนี้ อาลูกชายเพิ่นก็กินไปก่อนพี่น้องแต่ว่าสามีเพิ่นนั่น อาพาคุณลุงไปขายข้าวยายเพชรนั่นท่ากินข้าวนำเพิ่น ในเช้าจนสวยพี่น้อง ได้ข่าวว่าเพิ่น อ่ามีลาบซี้นกินอยู่ฝั่งพู้น บ้านคุณลุงเนาะ ไอ้เพชรก็เลยมากินก่อนเรา พอแล้วบ่อยากกินผัดแตงพี่น้อง <laughs> ผัดแตงใส่หมูสามชั้นพี่น้อง อือ แซ่บเนาะ ปกติยายเพชรก็สิกินข้าวเหนียวพี่น้องแต่มื้อนี้ หุงข้าวเนาะก็เลยกินข้าวเจ้า <laughs> ถ้าเฮิงจังกินก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ฝีมือการผัดแตง บ่ต้องห่วง <laughs> อืม แซ่บพี่น้อง มันอากาศเป็นสีครึ้มๆคือฝนสิตกนะพี่น้อง อากาศครึ้มนะ มาเด้อพี่น้องเด้อใครพอได้กินข้าว อ่ามากินข้าวนำยายเพชร ผัดแตง ผัดหมูใส่แตงพี่น้อง กินง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะเมนูสบายๆบ่ต้องยาก เอิ้นว่ากินเพื่ออยู่ บ่ต้องอยู่เพื่อกินเนาะพี่น้องเนาะ อ่ากินหยังก็แซ่บ ขอขอแต่เราเฮ็ดแซ่บเนาะพี่น้องเนาะเอามันอยู่นำฝีมือ อ่าถึงกับข้าวสิบ่น่ากินมันก็แซ่บเนาะถ้าเราปรุงแซ่บ อันนี้มันแซ่บพี่น้อง <laughs> จักฝีมือไผว่าซั่นดอก <laughs> เขาท่ามกลางบรรยากาศ สายลม สายลมพัดว่อยๆ แล้วก็มีเป็นฝนปล่อยๆ บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง <laughs> พี่น้องทั้งบ้านเนี่ยยังกินข้าวเนาะจ้ะ เรายังกินข้าวเช้าไป ค่ะเพราะเขาอยากกินก็มากินน้ำยายเพชรเนาะ ผัดแตงพี่น้อง ผัดแตงใส่หมูแซ่บแซ่บ ก็จะบอกเลยว่าฝีมือไผเนาะ น้องคนเพิ่นว่า อันกินหยังก็แซ่บเบิดล่ะอีนายอันนี้แล้ว <laughs> มีหยังที่จะกินบ่แซ่บแน่ คนอ้วนกินแซ่บเนาะพี่น้องเนาะกินกับหยังก็แซ่บ ยายเพชรบ่ได้ซีเรียสเรื่องความกินเด้ กินกับหยังก็แซ่บ กินกับป่นกับแจ่ว แซ่บเบิด อ่าตั๊กแตนแมงมัน แมลงทุกชนิด <laughs> แนวมัก สมัยก่อนหน้านี้เนาะ หน้าแล้งสมัยก่อนที่บ่ได้หว่านข้าวยายเพชรก็ไปไต่ อ่าไต่ขี้ดีด ก็คือมาเขามาขั่ว หัวป่นกินกับผัก แซ่บคือหยัง ทุกมื้อนี้ขี้ดีดเพิ่นอันบ่มีเนาะฝนตกลงมา มันมีก็บ่มีหม้องไปไต่พี่น้อง <laughs> จะหว่านข้าวเบิด <laughs> เอาลองไปหว่านนั่นไปไต่นาเพิ่นติเขาเจ้าสิจับเนาะ <laughs> พอถึงผัดแตงก็แซ่บนะพี่น้องเนาะ แล้วหวาน อืม สามีเพิ่นพาคุณลุงไปขายข้าว บ่ทันมา แล้วข้าวว่า ของกันซื้อเนื้อมาจ้ำจุมา บ้านคุณลุง อืม แซ่บพี่น้อง เวลาเพิ่นกินข้าวไปหากินเด้อพี่น้องเด้อ มีหยังก็กินไปบ่ต้องเลือกอาหารดีๆมีหยังก็กินแซ่บคือเก่า กินหยังก็กินพี่น้องกินให้แซ่บ กินคือยายเพชรพาแซ่บนี่พี่น้อง <laughs> กินหยังก็แซ่บเบิด บ่มีหยังสิบ่แซ่บนะ แซ่บทุกอย่าง <laughs> ข้าวจานบางใหญ่ก็กินเบิดพี่น้อง <laughs> เอามาโพดแต่อีไหนอันนี้ <laughs> เจ้าละสิว่าเนาะ เอามาโพดแท้อีไหนนี่กินสร้างกับบ่เหลือกินเสือกับบ่อิ่มก็ย่อ <laughs> กินข้าวราดแกงเบิดตัวจานก็กินเบิด เอามาจับน้ำพี่น้องเนาะ อาหารบ่แซ่บก็แซ่บพี่น้องมันอยู่นำฝีมือเนาะ อ่ะเขาเอิ้นว่าฝีมือล้วนๆนะนะ <laughs> นั่นน่ะแซ่บจนคำสุดท้าย <laughs> ให้ข้าวขาโรงเรียนครูว่าให้กินข้าวให้เบิด บ่ให้ข้าวเหลือจาน <laughs> ข้าวจานบักใหญ่ก็กินเบิดยายเพชรมาเป็นหายเป็นหุ่นเด้พี่น้อง <laughs> กินหยังกินหยังก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะกินหยังก็กิน ขอแต่มันอิ่มเราบ่ต้องไปเลือกอาหาร อาหารเนี่ยดีบ่ดีมันก็อิ่มคือเก่าอ่าสุดท้ายมันก็คืออิ่มคือเก่าเราก็กินแต่พอประมาณเนาะอ่ากินแต่อ่า พอประมาณอ่าอาหารก็กิน อ่าดีแน่บ่ดีแน่ คัดเข้ากันไปเนาะอ่าเฮาบ่จำเป็นต้องไปซื้อแต่อาหารดีๆมากิน เพราะว่า เฮานี่ก็ ถึงจะกินอาหารบ่ดีมันก็แซ่บอ่าอยู่กับเฮาปรุงเนาะพี่น้องเนาะถ้าเฮาปรุงแซ่บ อาหารแบบใดก็แซ่บคือยายเพชรนี่ผัดแตงใส่หมูนี่ กินกับข้าวเนาะกินกับข้าวจานนึงก็อิ่มอิ่มจนเอือม <laughs> อิ่มจนเลอเนาะพี่น้องเนาะอ่ากินให้แซ่บอยู่ให้แซ่บอ่าบ่ต้องอ่า บ่ต้องไป ดิ้นรนอิหยังจนเกินไปเนาะเออกินอยู่แบบพอเพียงอ่ามีหยังก็กินกินให้แซ่บเฮ็ดให้แซ่บแซ่บเบิดค่ะพี่น้องค่ะอ่ามื้อนี้ยายเพชรก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอลาไปก่อนอ่ากินแซ่บๆอ่านอ่างพี่น้องละขอลาไปก่อนอ่าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะอ่าคลิปนี้ยายเพชรก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ